เป็นแค่ลูกชาวไร่ชาวสวนกระจอกกระจอกมาหลอกคบคนอย่างฉันน่ะไม่เจียมตัวเลยนะ
นิน พูดแรงเกินไปแล้วนะ
คบไปนะชีวิตฉันคงลำบากแง่ๆ ฉันคงคบต่อไม่ลงจริงๆอ่ะ ฉันว่าเราจบกันแค่นี้แหละ
นินพี่กลับมาแล้วจ้า
กลับมาแล้วเหรอคะนี่ค่ะน้ำเย็น
ขอบใจจ้ะ
ๆได้หยุดสักทีนะคะพี่ต่อหลังจากทำงานยาวติดกันมาหลายอาทิตย์เลยอะ ว่าแต่ว่าวันหยุดนี้เราไปเที่ยวไหนกันดีนะ
นินคือ พี่ขอโทษนะแต่สุดสัปดาห์เนี้ยพี่ว่าพี่จะไปหาพ่อ
เอาเหรอ งั้นนินขอไปเยี่ยมพ่อกับพี่ด้วยได้ไหมคะ
พี่คงพานินไปด้วยไม่ได้อะ คือ พี่ยังไม่อยากพานินไปเปิดตัวกับพ่อพี่ตอนเนี้ย นินเข้าใจพี่นะ
อีกแล้วเหรอพอนินพูดเรื่องนี้ทีไรอ่ะพี่ก็บอกปัดนินทุกทีเลยอ่ะทำไมเหรอคะทำไมพี่ถึงไม่ยอมพานินไปเปิดตัวกับพ่อพี่สักทีอ่ะ
ไม่ใช่พี่ไม่อยากพี่ก็อยากแหละนินแต่ มันยังไม่ใช่ตอนเนี้ย
นี่ พี่มีอะไรปิดบังนินอยู่ใช่ไหมบอกมาเดี๋ยวนี้เลยนะ
ไม่มีนิน คือ เอาไว้พี่พร้อมแล้วเดี๋ยวพี่จะบอกนินแล้วกันนะ
โอ้ยแล้วพี่จะพร้อมเมื่อไหร่อ่ะนินรอจนทนไม่ไหวแล้วนะ
โอ้นินพี่ขอร้องล่ะ ที่ผ่านมาพี่ก็ตามใจนินพี่ก็เข้าใจนินทุกอย่าง แต่ก็มีเรื่องเดียวนี่แหละที่พี่อยากจะให้นินเข้าใจพี่อะ นินทำให้พี่ไม่ได้หรอ
งั้นก็ได้ถ้าพี่ไม่ให้นินไปด้วยอ่ะ งั้น นินขอเงินหน่อยได้ไหมอ่ะนินจะไปช้อปปิ้งแก้เบื่อ
จ้ะ อ่ะพี่โอนเสร็จแล้ว หายงอนพี่ได้ยัง
ก็แค่นี้แหละ
น่ารักเราอ่ะ
ฮัลโหลแก พี่ต่อให้เงินมาตั้งเยอะอะไปช้อปปิ้งกันไหม
พรุ่งนี้วันหยุดแกไม่ไปเที่ยวกับพี่ต่อแฟนแกเหรอ
ไม่ได้ไปอะดิ พอดีว่าพี่ต่อเขาจะไปเยี่ยมพ่อเขาที่บ้านอะแก
เอ้าแล้วทำไมแกไม่ไปกับพี่เขาล่ะ
ฉันบอกแล้วแต่ว่าเขายังไม่พร้อมให้ฉันอะไปเจอหน้าพ่อเขาอะดิแก
เฮ้ยแบบเนี้ยไม่ใช่แล้วมั้งยังไม่พร้อมหรือมีเรื่องอะไรปกปิดกันแน่
แกคิดอย่างนั้นจริงๆเหรอ แต่จะว่าไปมันก็อดสงสัยไม่ได้จริงๆอะ
ยายนินหรือว่าพี่ต่อเขาแอบซุกเมียไว้ที่บ้านเกิดพ่อเขาปะวะ
นี่แกปากอัปมงคลจริงๆเลยนะ พี่ต่อเขาท่าทางไม่ใช่คนแบบนั้นสักหน่อย
ไม่รู้สิแต่ถ้าเป็นฉันฉันจะตามไปดูให้เห็นกับตาคนเป็นแฟนกันมันไม่ควรมีเรื่องปิดบังกันนะ
อืม จะว่าไปมันก็น่าสงสัยอะเดี๋ยวฉันต้องตามไปให้เห็นกับตา จะได้รู้ว่าพี่ต่อเขามีอะไรปิดบังฉันกันแน่อะ
โอเคแค่นี้นะ
อืมแค่นี้นะ
พี่ไปก่อนนะถึงแล้วเดี๋ยวพี่โทรหา
ได้จ้ะขับรถดีๆนะ
ครับ
ฮัลโหลจ้ะพี่ มารับฉันที่หน้าบ้านได้เลยนะจ๊ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับพ่อ
อ้าวสวัสดีลูก มากินนมกินน้ำก่อนลูกมา
ไม่เป็นไรครับ พ่อเพิ่งกลับจากสวนแล้วครับ
หญ้ามันรกมากเลยในสวนนะพ่อเลยไปถางออกกับลูก
ครับ
พ่ออย่างนั้นเหรอ ที่แท้อีพี่ต่อก็มีพ่อเป็นชาวไร่ อยู่กระต๊อบจนๆแบบนี้อะนะ มิน่าล่ะถึงไม่กล้าพาเรามาเปิดตัว อื้อหือกล้าดียังไงมาหลอกคนอย่างฉันเนี่ย
กินอะไรมายังอ่ะหิวไหม พอดีพ่อมีข้าวเหนียวกับปลาดุกย่างอ่ะกินด้วยกันไหม
เอาสิพ่อผมไม่ได้กินอาหารแบบนี้มานานแล้วอยากกินอยู่เหมือนกันครับ
เออเอาเลย
มาเดี๋ยวผมช่วย
พี่ต่อ นี่เหรอสิ่งที่พี่ปิดบังฉันอะ
นินมานี่ได้ไงอะ
ฉันก็แอบตามพี่มายังไงล่ะไม่งั้นฉันจะรู้เหรอว่าพี่มีพ่อเป็นชาวไร่ชาวสวนจนจนกระจอกกระจอกแบบนี้อะแถมอยู่กระต๊อบ กระจอกกระจอกแบบนี้ด้วยอะ
ใจเย็นนะลูกเดี๋ยว มีอะไรค่อยๆคุยกัน
ไม่ต้องมาเรียกฉันว่าลูกฉันไม่นับญาติกับชาวไร่ชาวสวนอย่างแก
นิน พูดแรงเกินไปแล้วนะ
แล้วยังไงอะ พี่คิดเหรอว่าคนอย่างฉันน่ะจะรับได้ที่พี่มีพ่อแบบนี้อะ กล้าดียังไงอะเป็นแค่ลูกชาวไร่ชาวสวนกระจอกกระจอกมาหลอกคบคนอย่างฉันน่ะไม่เจียมตัวเลยนะ
นินพูดแบบเนี้ย เท่ากับนินดูถูกพี่ดูถูกพ่อพี่อยู่นะ
ก็ใช่ไงฉันพูดขนาดนี้แล้วอะพี่คิดว่าฉันชมพี่กับพ่อพี่อยู่เหรอ โห ไม่น่าเสียเวลาคบเลยอะ <laughs> คบไปนะชีวิตฉันคงลำบากแง่ๆ
พูดแบบนี้หมายความว่าไงนิน
พอฉันเห็นกำพืชพี่แล้วอะฉันคงคบต่อไม่ลงจริงๆอะ ฉันว่าเราจบกันแค่นี้แหละ
เดี๋ยวก่อนหนู ฟังพ่ออธิบายก่อน
หลีกไป
ปล่อยเขาไปเถอะพ่อ คนแบบเนี้ย เราไม่จำเป็นต้องพูดอะไรกับเขาแล้ว
ฉันบอกให้หลีกไปไง จะหลีกไม่หลีก ไม่หลีกใช่ไหมได้
พ่อ นิน มันจะเกินไปแล้วนะ
แล้วใครใช้ให้ไอ้แก่นี่มันมาขวางทางฉันล่ะ พี่เองก็เหมือนกันต่อไปเนี้ยเลิกยุ่งกับชีวิตฉันได้แล้ว คิดว่ามีหน้าที่การงานที่ดีที่กรุงเทพ และจะลบภาพลูกชาวไร่ชาวสวนได้เหรอ คนมันนอกยังไงอ่ะมันก็คือคนมันนอกอยู่วันยังค่ำ โอ๊ยเซ็งอะไม่น่าตามมาให้มันเปลืองค่าน้ำมันเลยอะ มาตั้งหลายชั่วโมงแถมยังต้องมาหาห้องพักนอนที่บ้านนอกแบบนี้ด้วยอะ
สวัสดีค่ะคุณลูกค้ารับอะไรดีคะ
เอาน้ำเปล่าแก้วหนึ่งค่ะ
ได้ค่ะรอสักครู่นะคะ
เดี๋ยวก่อนค่ะพอดีว่าจะสอบถามว่าที่นี่พอจะมีห้องพักสักหนึ่งคืนว่างไหมคะ
ต้องขอโทษด้วยนะคะคุณลูกค้าวันนี้เป็นวันเสาร์ห้องพักเต็มหมดแล้วค่ะ
ได้ยังไงล่ะคะแล้วทีนี้ฉันจะกลับกรุงเทพยังไงอะหารถกลับตอนนี้ก็ไม่มีแล้วอะไม่ได้นะคะยังไงคุณต้องหาห้องว่างให้ฉันค่ะ
ต้องขอโทษด้วยนะคะคุณลูกค้าห้องพักของเราเต็มแล้วจริงๆค่ะ
ไม่ได้ค่ะฉันไม่ยอมคุณไปเรียกเจ้าของรีสอร์ทมาคุยกับฉันเดี๋ยวนี้เลยนะ
อยู่นี่ครับ
นี่แกสองคนพ่อลูกยังหน้าด้านตามฉันมาอีกเหรอ
พี่ไม่ได้ตามนินมา แต่เนี่ยมันรีสอร์ทพ่อพี่ แล้วร้านอาหารร้านนี้มันก็เป็นของพ่อพี่ เจ้าของจะมาที่รีสอร์ทตัวเองมันแปลกเหรอครับ
ไม่จริงอะ ไม่จริงใช่ไหม
จริงค่ะคุณไพโรจน์เป็นเจ้าของรีสอร์ทแล้วก็ร้านอาหารที่นี่รวมทั้งที่ดินที่อยู่บริเวณรอบๆด้วยค่ะ
เป็นไปไม่ได้อะ ชาวไร่ชาวสวนอยู่กระต๊อบจนๆแบบ สองพ่อลูกเนี้ยนะจะเป็นเจ้าของรีสอร์ทใหญ่โตแบบนี้ได้อะ
เป็นไปแล้วแม่หนู ก็ลุงอ่ะ จะอธิบายให้ฟังแม่หนูไม่ยอมฟังเอาแต่ด่าพูดจาเหยียดหยามสารพัด ที่แม่หนูพูดอ่ะก็ถูกบางอย่างหนึ่งนะลุงอ่ะเป็นคนบ้านนอก แต่หนูรู้ไหมว่าคนบ้านนอกอ่ะ ไม่ได้จนเสมอไปหรอก
นี่แสดงว่านินเข้าใจผิดไปเองเหรอคะเนี่ย เออ พี่ต่อคะ นินขอโทษนะคะที่ไม่ยอมฟังพี่กับพ่อพี่อธิบายอะเรื่องมาเลยเถิดมาเป็นแบบนี้อะ
ไม่เป็นไรหรอกนิน จริงๆมันเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นก็ดีเหมือนกันนะ เพราะว่ามันทำให้พี่ได้เห็นธาตุแท้ของนินไงว่านินเป็นคนยังไง พี่จะบอกอะไรให้นะนิน ว่าที่พี่ยังไม่พานินไปหาพ่อ เพราะว่าพี่อยากจะแน่ใจก่อน ว่าคนที่พี่คบ เป็นคนดี และก็รักพี่จริงๆ แต่วันเนี้ย พี่ก็เห็นแล้วล่ะ ว่านินมันเป็นคนเห็นแก่เงิน แล้วก็ชอบดูถูกเหยียดหยามคนอื่น
พี่ต่อนินขอโทษให้โอกาสนินแก้ตัวเถอะนะคะ
พี่คงให้โอกาสนินอีกไม่ได้ เพราะว่านินเป็นคนพูดกับพี่เองนี่ ว่าพี่ไม่ต้องไปยุ่งกับชีวิตนินอีก งั้น พี่ขอไม่เข้าไปยุ่งแล้วกัน พี่ขอให้นินโชคดีนะ ไปเปลี่ยนเสื้อกันเถอะพ่อเดี๋ยวจะไม่สบาย อ้อแล้วก็ส่วนเรื่องที่พัก รีสอร์ทอะห้องมันเต็มจริงๆนะ แต่ถ้านินอยากจะพักแล้วก็ ไอ้กระต๊อบกระจอกกระจอกอย่างที่นินเคยบอกอะ มันยังว่างอยู่นะ ถ้าอยากพักก็ไปนอนนะนิน ไปครับพ่อ
อ๋อเฮ้ยอะไรวะเนี่ย ไม่น่าไปดูถูกเหยียดหยามคนอื่นเลยอะ แล้วคืนนี้ฉันจะนอนที่ไหนเนี่ย